น้องบอยน้องต่ายน้องแอนขา ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะต้องตัดสินใจแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
โอ้ยรายการ
ตอนนี้หมอลำใจเกินร้อยได้ไปเจ็ดคนแน่นอนครับเรามีตำแหน่งที่นั่งให้เพียงแค่หกคนจำเป็นต้องคัดคนออกหนึ่งคน ตอนนี้รู้สึกได้ว่าลูกทีมของหมอลำใจเกินร้อยน่าจะเครียดกัน
มันโคตรลำบากใจเลยพี่
มันเป็นอะไรที่บาดใจมากแต่ต้องตัดสินใจแล้ว สำหรับกติกานะครับนั่นก็คือทีมที่ใช้สิทธิ์เปลี่ยนตัวลูกทีมจะต้องเลือกลูกทีมของตัวเองสองคนออกมาประชันร้องเพลงเสียงสดต่อหน้าโค้ชทีมนั้นครับและจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ เพราะฉะนั้น คนที่หนึ่งที่จะเลือกมาประชัน คือ
ภูมิ
ครับ
น้องภูมิ คนที่สองครับ
น้องเจมส์ค่ะ
น้องภูมิและน้องเจมส์ครับ
มันกดดันมากเลยครับที่เราต้องแข่งกับทีมตัวเองครับ
ก็เสียใจอยู่ครับ ไม่คิดว่าจะเป็นเราที่จะต้องออกไป แต่มาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องสู้เท่านั้นครับ
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับน้องภูมิ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับที่ เหมือนแบบว่าเป็นตัวเลือกครับ <laughs> ก็รู้สึก ตื่นเต้นครับพูดไม่ออกเหมือนกันครับ
ครับ น้องเจมส์นะครับตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับก็ ก็เหมือนน้องภูมิเลยครับตื่นเต้นนะครับมือเย็นไปหมดแล้วตอนนี้
ครับผมเอาละครับน้องบอยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
น้องบอยจะให้ใครร้องก่อน
น้องภูมิครับ
น้องภูมิครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ละเสบหัวใจปานไฟ จี อายยืนถึงเวที บ่เห็นเจ้าตกใจว่า อยู่ใส่นอสาวฟังลำคนเคยหัว นอยุ่มยามตะวันช้ำส่งพี่ชา ย หน้าเวทีบอนนัดไว้ เห็นแต่แม่มากับหลาน สาวห่างเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้ บอกคืน บ้าน
โอเคครับ น้องเจมส์พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ขอประนมมือน้อม ขนานนามตามหน้าที่อัญชุลีแทบเท่าทุนเก้าไปทั่วถึง บางที่ผิดพลาดพังบ่พูดพองเพราะผิวเผินบางที่เพิ่นบ่พอเพียงได้ผ่านตา เวลาพ้น บทนี้พ้นคงมีเพียรอดสาเพียรพอพ้นผ่าน บ่แม่นผ้าพับใบเจ้าแพ้พื้นดอกแผ่นพรม ครับ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้
เอาละครับ
ย
ลำบากใจแทนเลย
ต้องตัดสินแล้วละครับ ค่อยๆคิดนะครับมีโอกาสครั้งเดียว
อืมแล้วเห็นด้วย
อย่างที่พ่อกับแม่ว่านั่นแหละ
เอาละครับ หนึ่งในสองท่านนี้มีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ไปต่อกับทีมหมอลำใจเกินร้อย น้องบอยครับระหว่างน้องภูมิและน้องเจมส์ น้องบอยจะเลือก ใครครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับคุณผู้ชมครับที่หัวหน้าทีม หมอลำใจเกินร้อยต้องตัดสินใจ ตัด คนหนึ่งคนออกไปครับ ใครจะมีสิทธิ์ที่จะได้ไปต่อ น้องบอยครับ เลือกครับ
น้องภูมิครับ
น้องภูมินะครับมีสิทธิ์ได้ไปต่อนะครับ น้องภูมิครับเป็นยังไงบ้างรู้สึกไงตอนนี้
ก็รู้สึกโล่งครับโล่งนิดนึงที่โค้ชเลือกเราครับก็จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
เออ จริงๆคือคือน้องเจมส์เนี่ย รูปร่างหน้าตาบุคลิกคือได้หมดเลยความสามารถคือสูงแล้วถ้าไม่สูงก็ไม่ได้เลือกเข้ามารอบนี้นะครับแต่ว่าน้องภูมิก็มีความต่าง ที่น่าจะไปไฟท์กับทุกคนในทีมได้อีก
น้องเจมส์ครับ ตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ อ่า อ่าเสียใจนิดนึงครับแต่ว่าการแข่งขันมันก็มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับ อย่ายอมแพ้นะเป็นกำลังใจให้กับน้องเจมส์ครับขอบคุณมากนะครับสู้ต่อนะครับ
ขอโทษนะคะ
สู้ต่อไปครับ
ขอโทษนะเจ กลับมาใหม่นะ
ก็ อ่าเสียใจนิดหน่อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะกลับไปฝึกฝนแล้วก็กลับมาอีกแน่ๆครับกลับมาอีกแน่นอนครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่โค้ชเลือกเรามั่นใจในตัวเราที่จะไปแข่งกับคนอื่นครับ ก็รู้สึกขอบคุณ จากใจจริงครับ